การของเฮาทีมงานเสียงอิสานเปิดวงอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้ความอนุเคราะห์นะคะ จากทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะคะ บอสบอย แล้วก็ซ้อแอนนะคะ เพิ่นให้ฉากมาให้เฮาทีมงานเสียงอิสานได้ตั้งนะคะ ทำการแสดงมื้อแลงนี้นะคะ ก็สวยค่ะพี่น้องคะนะคะ มาเบิ่งมาชมกันเด้อ หน้างานบัตรละ 100 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับพี่น้องที่บ่สามารถมาให้กำลังใจกันได้ ก็สามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วผ่านนะคะ กลุ่มปิดค่ะ บัตรราคา 99 บาทเท่านั้นเองนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานเสียงอิสานแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อยากฮู้ว่ามีอีหยังใหม่แน่นะคะ หรือว่ามีอะไรเสริมเพิ่มเติมก็อย่าลืมค่ะ เข้าไปรอในกลุ่มได้เลยนะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างค่ะ เจอกันนะคะ
สำหรับพี่ๆ น้องๆ ที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาทางด้านกลุ่มปิดตอนนี้ก็ยังสามารถซื้อกันได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ทางแอดมินของเฮากะรอรับน้ำใจจากพี่จากน้องที่สนับสนุนผู้ละบัตรผู้ละใบ หนึ่งบัตรหนึ่งใบ หนึ่งกำลังแรงใจมอบให้กับเราทีมงานเสียงอิสานนะคะ ตอนนี้ทางด้านเสียงอิสานของเฮากะกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องเวทีของเฮาอยู่ค่ะพี่น้อง ต้องขอขอบคุณนะคะ ทีมงานใจเกินร้อยนะคะ บอสบอยนะคะ กับซ้อแอนนะคะ อนุเคราะห์ฉากมาให้เฮาทีมงานเสียงอิสานได้ใส่ แต่ว่ากับพี่น้องคะ เวทีกับฉากค่อนข้างที่จะบ่ได้อันนั้นกันปานใด บ่ได้มาตรฐานกันปานใดค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่าฉากใหญ่มากกว่าเวทีเนาะ ก็เลยต้องมีการตัดทอนไปแหน่เป็นบางส่วนเนาะ กะใส่ให้สวยมากที่สุดล่ะค่ะพี่น้องคะนะคะ ด้วยเวลาอันจ้อจั่นละ แต่พยายามเฮ็ดเต็มที่สำหรับเฮาทีมงานเสียงอิสาน เพื่อที่ทุกอย่างจะออกมาดีที่สุดนะคะ จะแม่นพอดีกันซะ บ้านเลขที่ 555 เข้ากับหัวใจนะคะ หัวใจของฉากพอดีเลยนะคะ โอ้ย สะออนค่ะ ขอบคุณนะคะ ทีมงานใจเกินร้อย ขอบคุณหมอลำทุกๆ คณะนะคะ ที่โอบอุ้มเอาเฮาทีมงานเสียงอิสาน โอบอุ้มเอาอีแม่ของเฮาค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย นี่ล่ะ ยามทุกข์ยามยากเฮาจั่งค่อยได้เห็นกำลังแรงใจจากพี่จากน้อง แล้วก็เพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันนะคะ เห็นถึงความมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ พบพ้อกันมื้อแลงค่ะพี่น้อง เต็มรูปแบบกับเฮาทีมงานเสียงอิสานค่ำคืนนี้ค่ะ